ที่รัก จะไปไหน
ค่ะ เป็นครั้งแรกที่ขึ้นสลิงแบบตื่นเต้นมากค่ะ ไม่เคยไม่เคยขึ้นสลิงมาก่อน แล้วแบบแต่งชุดเซ็กซี่นิดนึงค่ะ ก็ต้องอยู่ข้างบนทั้งวัน จริงๆเขามีอีกชุดหนึ่งที่แบบใส่ full body แต่ว่าด้วยที่ว่าชุดมันแบบไม่สามารถใส่ตัวนั้นได้ หลิงก็เลยต้องใส่ตัวนี้มันก็จะเจ็บกว่าตัวนั้นนิดนึงค่ะ โห หลิงว่าแปดโมงกว่าจะเสร็จเที่ยงพอดี ใช่ ก็จะมีแบบต้อง paint ต้องทาครีม ทา glitter ทำแบบต่อผม แล้วก็แต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เปลี่ยนชุด ละครเรื่องนี้หลิงทุ่มสุดตัว สนุกแน่นอนค่ะ ฝากมักกะลีที่รักด้วยนะคะ เป็นหลิงที่รับบทเป็นที่รักนางเอกครั้งแรกค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เพราะว่าหลิงอะตั้งใจถ่ายทำมาก ทุ่มเทแบบหลายอย่างที่ไม่เคยทำ เรื่องนี้ก็จะได้เห็น